น้ำมูกไหลอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมน้ำมูกไหลอ่ะ
แพ้
แพ้อะไร
เละชงเหรอ
แพ้อะไรไม่มีเขาไม่
แพ้ใจตัวเอง
ไม่มีหรอกแพ้ เดี๋ยวนี้เขามีแต่โครงการอะไรนะ พีพีชนะใช่ไหม แพ้ไม่แพ้หรอกมีแต่พีพีชนะทั้งอะไรนะที่เขาบอกมีพี่ไม้ใช่ไหมพี่ไม้ พี่หมาก พี่นาย พี่แจ็ค
แจ็คไหน
พี่แจ็ค
แจ็คสันอ่า
โอ้ยตกใจเลยแจ็คไหน พี่แบมแบมก็เพิ่งมาคอมเมนต์ใช่ไหม
อ่า
อ่า แล้วผมอยู่ในอยู่ในโครงการด้วยป่ะเนี่ย
พี่ต้องชนะอยู่แล้วพี่ไม่ได้เกิดมาเพื่อแพ้
นี่ ก็ คอนเสิร์ต Billkin Tempo นะ จะไม่มีพีพีได้ยังไงใช่ไหมครับ เพราะว่าจริงๆแล้วพีพีก็เป็นคนที่ อยู่ใน
ไม่มีได้ไม่มีได้
เนี่ยคิดดูแล้วกันว่าผมมันโดนทำร้ายจิตใจไปแต่ละวัน
หิวน้ำไหมเนี่ยขอน้ำหน่อยได้ไหมเนี่ยหิวน้ำอ่ะ
อะไร ยังไม่เคยกินน้ำก็กินได้ เวอร์เวอร์อย่าเวอร์อย่าเวอร์ ก็คอนเสิร์ต Billkin Tempo นะพีพีเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ อยู่มาใน แทบจะทุกๆ Tempo ของชีวิตผมเลยนะตั้งแต่ผมมีโอกาสได้ มาเข้าไปอยู่ที่นาดาวแล้วนะเข้าไปใกล้กันแล้วก็ ทุกๆทุกๆ turning point ทุกๆก้าวใหญ่ของเราเราก็ความโชคดีของผมอย่างที่ผมบอกตลอดคือผมรู้สึกว่า ผมมีคนคนหนึ่งที่ร่วมเติบโตไปกับผมในในเกือบจะทุกๆก้าวใหญ่ๆของผมมาตลอดแล้วเราก็ อยู่ด้วยกันแล้วก็ support กันตลอดนะครับก็รู้สึกว่า ดีใจที่พีพีมานะครับผม ฮะ ฮะ
น่ารัก บอกพี่พี่น่ารัก
ยัง ทีแรกได้ยินเป็นอย่างอื่นไปแล้วก็เลยฮะ
เรียนว่า
พี่พี่พี่ตายยัง ก็เลยก็เลยฮะโอ้พูดเล่นพูดเลยพูดเลย
บอกน่ารัก
ฮะ
น่ารัก
น่ารัก โอเคอะไรนะ บิวกิ้นหล่อมากโอ้นี่ชัดเลยนะเนี่ย นี่ชัดเลย ก็เมื่อวานนี้แบบ เฮ้ย อย่าพึ่งดิ เมื่อวานนี้ก็แบบซึ้งร้องไห้กันนะวันนี้วันที่สองแล้วแบบ no
No no เหรอ
no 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 no
อ๋อ no no
no no ก็ วันนี้นะครับ ร้องเพลงกันบ่อยแล้วหมายถึงว่าผมกับพีพีส่วนใหญ่เราก็จะ ร้องเพลงกันอย่างเมื่อกี้กีดกันเพลงแบบโรแมนติกแบบเพลงแห่งความรักอะไรเงี้ยเพลงช้าเพลงฟังเนาะ ส่วนพีพีเนี่ยเขาก็จะมีเต้นบ้าง แต่เขาก็จะเต้นแบบเนี่ยเล็กๆน้อย
เหมือนเดิมเหรอ
ๆหันไปแล้วก็ใส่ตูดนิดนึง
เล่นเหมือนเดิมอย่างเงี้ยเหรอ
นะ
อันนี้คือเล่นเหมือนเดิมเหรอ
เฮ้ยอะไรคนมาวันแรกก็มี
อ๋อ
เออ ดักทางมุกไม่กล้าเล่นเลยเนี่ย นี่วันนี้ก็ไม่กล้าเล่นหลายหลายหลายตับแล้วเนี่ย ก็ ก็เลยคอนเสิร์ต Tempo BillkinTempo นะครับผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามาถึงร้องเพลงกันแบบเพราะๆมันก็จะธรรมดาเกินไปนะเลยชวนพีพีมาทำอะไรที่แบบพิเศษขึ้นมาหน่อย
อืม เล่นโยคะ
อ่ะเอาเลยยังไง เฮ้ย
โยคะเพลงนี้เหรอ
โยคะที่ไหนเนี่ย เฮ้ย เจ้าไหนเนี่ย เต้นได้ไหม เธอเต้นได้ไหม
เต้นได้แต่ว่าเพื่อนเมื่อกี้เนี้ยแบบ ฟังเรื่องพี่เจไง
ทำไมอ่ะ
ได้ยินเรื่องเกี่ยวกับแบบพี่คนหนึ่งชื่อแบบเจเจไง
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
เขาอยู่ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ
อยากเห็นหน้าเขาว่า เขาอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหน อย่าให้รู้นะกลับบ้านเรานะ
นี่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 อยู่นี่
อ่า นี่เธอเธอเธอแต่ว่าข้างๆพี่เจเจอ่ะ เขาก็มาเป็นคู่ป้า
เฮ้ย เฮ้ย คู่กับใครอ่ะ
นั่นน่ะสิ ทำไมไม่เห็นรู้เรื่องนี้เลยอ่ะ
ไม่รู้เลยนี่ขนาดดูข่าวบันเทิงตลอดเลยเนี่ย
เออ ก็อย่างนั้นนั่นแหละ
ฮะ
เธอเขาพูดกันสองคนนี้อยู่
อ๋อ อ้าวแล้วไงต่อตายไม่เลยทีเนี้ย เอาทีนี้อะไรมันเหนื่อยไปด้วยเลยเนี่ยโอ๊ย ไปกันใหญ่แล้ว
อ่ะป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 ะ
แต่ก่อนไปเข้าเพลงเต้นพีพีเต้นคนเดียวให้ดูก่อนได้เปล่า ได้ไหม
เต้นไปแล้วไง
อ๋อ
เอาตาบิวกินแล้วป้า
เดี๋ยวนะนี่รายการเวิร์คพอยต์มั้ยเนี่ย มา มาเข้าเพลงจริงๆกันดีกว่านะครับผม พร้อมไหม
พร้อม
ไป